มันเดือดนะ
สี
มันเดือดนะครับ
นี่
เป็นไงครับ
ปลาไหลพวง
นี่ปลาไหลพวงของน้องแชมป์นะครับ
สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ก็ พามาหาปลาเหมือนเดิม เดี๋ยวผมจะกักด่างเวียงแหนะครับหรือกำนี้ นะครับ โดยมี คุณพลเอกครับ
หนาว
ชื่ออะไรเราฮัทเชียเชีย
ชื่อเพชรครับ
อ๋อชื่อเพชร <laughs> โอเคครับเดี๋ยวมาดู กักด่างลือปลานะครับเอ้ยลือปลาเวียงแห บรรยากาศ เช้าๆครับ
จากไหน เดี๋ยวตัวนี้ก่อน เดี๋ยวโยนก็ต้องให้เปียก ต้องให้หนาวมวย
รอบทิศ
มันไม่มา เปลี่ยนลงหน่อยเถอะ
โอ้ทันนะลูก
อันนี้ก็ลงตัวเปล่าแล้วก็ดื้อก็แบกเหด้วยนะ หนาวแบบอื้อ
เช้าดึงเชือกเย้าทันไรเลยหนามตั้มมือกูแล้ว
เพชรนี่ใหม่ปะวะ ใหม่ปะ เดี๋ยวไปก่อนนะเดี๋ยวมา
เออ
เอามอไซค์ก่อน
เออ
บอยได้ปลานะ
ได้เลยครับ
นี่
กูก็งง
ยังไม่ทันได้เวียงเลยนะครับ
ไปมาตั้งแต่แรก ก็เพราะมึงนั่นแหละ มึงบอกว่านิดเดียว
ยังไม่ทันได้เวียงเลย
แบบเลยตัวนี้กำลังจับ
เอาละปลาหมานมาแล้ว
เอาอะไรบอกมาเลยล่ะ
เอาตัวไอ้เข้มซื้อถุงเท้านี่มันด้วยกันหอยร้านที่แกนน่ะ
โอ้โหนี่ครับ
เออ
ยังไม่ทันได้เวียงเลยนะครับ
เหมาะครับ
ได้ตัวแล้ว แจ๋ว
เฮ้ยจะไปกลับแล้วมั้ง
หน่อยเหอะโห ไหน ตัวโตป่ะ เฮ้ยโอ้ย เอาแล้วครับ ประเดิมมาแล้ว ว่าไงเพชรเอก เพชรเอกลูกหัวโพ เอาละวะเอาละวะ โอ้โหใสสวยเนี่ยโอเคครับ
คือกันเตียนเลยเว้ย
โอ้ปลานินก็ไซส์สวยดีครับ เดี๋ยวได้ใส่แกงป่าแล้วปลานินนะ ตัวกำลังแกงเลย
มาแล้ว
ปลานินปลานิน
เอามีดหรือปะ
อ่ะบอยไม่ใส่ทางไอ้นี่อ่ะ เอามา บอยไม่ใส่อย่างเงี้ย
ครับได้เยอะ เก็บออกไปนี่
ออกปะ สวยไหม
แก้วมันเมื่อกี้หน่อย
โอ้เฮ้ยโน่นเพชร บอยล้อเฮ้ย อยู่นั้นอีกอะ ในแห่เนี่ย ไม่รู้อะ
เพชรนะเพื่อนเสียงเนี่ย ตรงไหน
โจ แจ๋วแจ๋วแจ๋วน้องบอยแจ๋วแจ๋ว โอ้โหผมหมอนะครับ ไซส์ สวยจัด เอาแล้วครับดินน้ำขุ่นเลย
เฮ้ยที่ผ่านมั้ง ตัวใหญ่นะ
ดินน้ำขุ่นเลยบอยโกเตนดียังอะ เอาแล้ววะ
มาทางนี้เปล่า ยากด้วย
ออกไปสองตัวแล้วได้มาตวง ดินอีกตวง รอลุ้น
ไม่มาทางนี้ก็มุดตรงนั้นแหละ
เอาไอ้หนูเอาฮึบ แปะชายไปก่อน โดนไหม
มุดอยู่ทางเก่าอะทางนู้นนะมั้ง ทำไมมาทางนี้อ่ะ
วิ่งทั่วเลยดิ
ทางไหนนะ อันนี้
มันนินไง โตไหม เอาละได้แกงแล้วละ ไข่ผ้าอะไรทำไมเนี่ย
อันนี้วิ่ง
ดูไม่น่าใช่ปลานินนะ สวยสิ
ใช่เหรอ
รุ่นปลานิลหลายตัวแล้วพอแกงป่าแล้วปลานิลน่ะ ปิ้งมั่งแกงมั่ง โจ๊ะ อ้าวเคยดี ตัวเล็กตัวน้อยก็ปลา
ก้าวพลาดไป
พลืด ล้ม
ใหญ่มาให้ โอ้ย กูว่าไปเมื่อวันนั้นผม ไอ้นี่เนี่ยก็ยังว่าเนี่ยไอ้นั่นก็ทะลักงี้เนี่ยไอ้ที่ไอ้ตัวนั้นน่ะ ออกเนี่ย
นี่ ได้ลูกสวายด้วยครับ ใส่แกงป่าโจ๊ะเลย ตัวโตเปล่า นู่นนู่นนู่นพี่มานู่น
แกไม่ลงเขาแก
ยืนบนนั่งโบนอยู่งั้นเนี่ย
เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหา
แหมยืนบนนางบนนู้มาดูมือพี่นี่ แหกหมดแล้วมือกูอะ เดี๋ยวจะแกงป่าแล้วหิวข้าว ทำอะไร
วันนี้ครับ2 ขีด
กดแน่นๆนะ เดี๋ยวงาก็เดินไม่ต้องละเวียงกันอยู่อย่างงี้เนี่ยโอ้ปลาขึ้นดีจังเลยเวียงปลาในกระทอง อยู่เปล่า
เหมือนมีประมาณ8 ตัว
นี่ครับวัตถุดิบ เดี๋ยว เราจะ ทำกับข้าวนะครับ แกงป่า
ปลานี่ทำไงมาได้ครับปลานี่
ฮะ
ปลานี่ทำไงมาได้ครับ
ล่วงจากต้นยูคาครับ ไม่ผมล่วงจากต้นยูคาแล้วกิ้งลงไปโน้นไม่ได้ปลามา นี่ครับ ปลาสดๆครับผม มี FC ตามมาดูนะครับให้สติกเกอร์ไปก็ไม่แปะนะครับ
นี่ครับสติ๊กเกอร์แปะแล้วครับ
อ๋อแปะแล้วเหรอ
แปะหน้าผากมันหลุดแปะหน้าผากมันหลุด
อ๋อก็เลยแปะนั้น
เอามาแปะนี่
อ๋อโอเคครับ
มาอาบน้ำ
เดี๋ยวทำปลาก่อนครับ ก่อนทำปลา มีอยู่5 นิ้ว
หลังจากทำ
นี่ไง <laughs> หายไป2เดี๋ยวเราจะแกงปลานะครับ เดี๋ยวทำปลาก่อน
นี่ครับธรรมชาติแน่นอนครับปลาครับ
นี่ครับสดๆเลย บดไม่มี มีดนี่เป็นล้าน
ร้านแรก
ไม่ขาย กูนึกว่าเงียบ โอ้โห
อันนี้ปลาธรรมชาตินะครับไม่ได้ปลาซื้อนะครับอันนี้ปลาธรรมชาติจริงๆนี่ครับนี่เดี๋ยวบรรยากาศนะครับ
เนี่ยดูเนี่ยเป็นไง
ปลามีทุกชนิดนะครับ ปลาโกะมีไหมพี่
มีดิแต่ต้องเช้าๆหน่อย
เสิร์ฟพร้อมน้ำเต้าหู้ นี่วิธีการทำปลาครับ หน้าไม่ให้แต่ใจรัก
ไม่ใช่แล้วเขาเวียงแห่ข้างล่างเราขี้เกียจลุยน้ำกลัวปิง แต่ไม่มีหรอกปิงอ่ะ
เป็ดกินหมดแล้วครับปิงไม่มีครับ
เอาเป็ดกินปิงไง
ครับ
เฮ้ยเรื่องจริงเหรอ
จริง
ปลาป่ะเนาะ
เห็นนี่พี่
นี่
นี่ครับ
ล้างมาแล้ว
เกลี้ยงไหมครับ
ก็เดี๋ยวล้างอีกเที่ยวนึง อันนี้เราล้างน้ำในคลอง ก็โอเคอยู่นะ
ต่อไปล้างน้ำบ่อนะ
ล้างน้ำประปาเด้
<laughs> ไม่มีกลิ่นนะครับเพราะปลามันสด
โอ้ย ลูกสวายเนี่ยแกงป่า
ไหนครับไหนไหน
นี่
นี่ครับ
เนื้อแน่นๆอ้วนๆเลยเนี่ย แล้วก็ปลาไหล
แบบลื่นใช่ไหมพี่แบบนี้นี่ครับ
จี๊ดๆเลยเนี่ย เดี๋ยวเราไม่เอาหัวมันนะ โหแข็งจังละ หางไม่เอา ทิ้ง เอาเนี้ยเอาเนี้ย เอาเนี้ย ทิ้ง
อ๋อตัวทิ้งเอาหางเอาหัวไว้
กิน
ครับ
เฮ้ย ฟังเสียงเลยฟังเสียง
เล็กจัดพี่
ฟังเสียงเหลือแค่นี้แล้วฟังเสียง
พี่เล็กจัด
ฮะ
เล็กจัด จริงจริงแกงเอาแกงป่ามันไม่ใช่นี่
โห
มันต้องแกงให้แบบร่อนอ่ะ
มันจะนี่อะดิอุ๊ยมันจะหดอีกใช่ไหมล่ะ
ใหญ่แล้ว อย่าใช้คำว่าหดเลยครับ
ยุบตัว
ตัวมันต้องยุบตัว ใช้คำไม่ถูกครับ <laughs> ใช้คำว่าหด
ซื้อพริกมา30เลยนะ
อันนี้แบบบ้านๆเลยครับ
กลางทุ่ง
อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
อะไร
เตา
เตาถ่าน
เตาถ่านใช้ถ่านใช้ฟืนนะครับอันนี้กลางทุ่ง
ไม่ใช่ใช้ถ่านตะกบถ่านในแนว ไหลหากินยาก เน่เดี๋ยวให้ดูข้อที ปลาไหลพวง
ฮะ
ปลาไหลพวงดู
อะไรนะ
ให้ดูข้อปลาไหลพวง
สวยไหนนิ้ว
นี่เป็นทางทางอย่างนี้เดี๋ยวมันนั่นเอง
มันจะหลุดเองนะครับ
ใช่ถูกต้องมันจะหลุด
อันนี้คือวิธีที่ถูกต้องของน้าแชมป์นะครับ
แต่ต้องฝึกนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเล็บหาย
ครับ บางทีมันอาจจะถูกต้องแต่มันไม่ค่อยถูกใจใครนะครับ
เอายาวๆดีกว่านี่เอาไปหนึ่งคำคม ผลงานเพลง
นี่ครับ นี่ครับมันต้องสภาพนี้ครับ
นี่
นี่อันนี้ลูกทุ่งแน่
โอเคเดี๋ยวเราไปดูตอนแกง
ครับ
เราใส่ปลาร้านะครับ
ใส่เลยนะครับน้าแชมป์
ใส่ปลาร้า
อ๋อใส่ปลาร้า
สำคัญเลย
ที่อื่นมีไหมปลาร้าใส่ไหม
เขาไม่ค่อยได้ใส่กันครับ
อ๋อมันก็จะไม่มีรสชาติปลาร้าหอมเหมือนห้วยกดนะครับ
สำคัญใส่ใจเลย
<laughs> ดีไหม
ร้อนฮึ
<laughs>
เกี๊ยวปลามันต้องเปรี้ยวๆเค็มๆเผ็ดๆสามรส
ที่มันอร่อยคือปลามันสดนะครับมันจับมาได้ปุ๊บมันทำเลยครับ มันดีครับ แต่คนไม่ค่อยดี
ขวดใหญ่
ทิพรส
จูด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 
นี่ครับ
ว้าบเข้าไป
เป็นไง ดีไหมดีไหม
ยังไม่ได้ชิมเลยซื้อไปงั้นแหละ
อ๋อ นี่ครับ นี่ล้างเรียบร้อยแล้วครับอันนี้
เฮ้ยน้ำส้มหรืออะไรวะเนี่ย ลูกใหญ่แท้ ลูกเล็กพอ ใหญ่เนี่ย
ตรงนี้สวยครับ มีน้ำไหม
หมี หาเรือเลยบีบมะกรูดลุงไง
นี่ นี่ครับ อันนี้สูตรห้วยกดนะครับพริกแกงที่อื่นไม่เหมือนห้วยกดนะครับ
เราใส่ปลาร้านะครับ
ใส่เลยนะครับน้าแชมป์
ใส่ปลาร้า
อ๋อใส่ปลาร้า
สำคัญเลย
ที่อื่นมีไหมปลาร้าใส่ไหม
เขาไม่ค่อยได้ใส่กันครับ
อ๋อมันก็จะไม่มีรสชาติปลาร้าหอมเหมือนห้วยกดนะครับ
สำคัญใส่ใจเลย
<laughs> ดีไหม
ร้อนฮึ
<laughs>
เกี๊ยวปลามันต้องเปรี้ยวๆเค็มๆเผ็ดๆสามรส
ที่มันอร่อยคือปลามันสดนะครับมันจับมาได้ปุ๊บมันทำเลยครับ มันดีครับ แต่คนไม่ค่อยดี
อยู่แบบคนบ้า
นี่ เนี่ยครับ เผ็ดไหมพี่
ว่ะ
นี่ครับดูเดือดดูเดือดดูเดือด
เผ็ดจี๊ดเลยวะ
ในกรุงเทพมันก็จะเหมือนแกงเผ็ดนะครับแต่แถวบ้านผมมันจะใส่ปลาร้าหน่อยครับ รสชาติเป็นไงนะแชมป์มันจะเป็นไงใส่ปลาร้า
เปรี้ยวเค็มเผ็ดหอม
อ๋อสองสามอย่างนะครับแล้วอย่างนั้นเราก็ไม่ต้องจำเป็นต้องใส่ชูรสใส่น้ำปลานะ
ก็
เพราะมันมีหมดแล้ว
นิดหน่อย นิดหน่อยนิดหน่อย
นี่ครับน้ำปลาขวดใหญ่ครับ
จู
ใส่ตามชอบครับ ดูนะดูนะ
มา นี่
นี่ปลาครับปลาลงครับ
สด
นี่มันเดือดนะ
จี
มันเดือดนะครับ
นี่
เป็นไงครับ
ปลาไหลพวง
นี่ปลาไหลพวงของน้องแชมป์นะครับ
เอ้ยล่วงไปแล้ว
อย่า นู่น
เดี๋
ปลาโดดครับ
ยวล้างเดี๋ยวล้าง
อย่าทำตามนะครับ เขาจะด่าเอา
เดี๋ยวได้คือหากินยากด้วยโล200-300ปลาไหลฮะ ลองใส่ตอนน้ำเดือดแล้วห้ามคนนะครับมันจะเหม็นคาว
อ๋อห้ามคนใช่ไหมครับหรือไง
ใช่ปล่อยให้มันเดือดแล้วปิดฝาก่อน
ใช่
อย่าไปคน
มันทำไมครับมันจะทำให้
เหม็นคาว
อ๋อ
นี่ ส่งเข้าไปดิ เนื้อปลาสดๆหวานหวาน
นี่
เหมือนหิวว่ะ เฮ้ย
ลวกอีกแล้วครับหมดไม่ได้กินครับ
<laughs> เดี๋ยวล้างเดี๋ยวล้าง
ชิ้นอ้วนด้วย
เดี๋ยวได้
นี่ครับ
อะไรไม่เก็บปลาหมอ ให้กูไปเก็บปลาหมอ อย่างนี้ดีกว่าเชื่อพี่ดิ
ใช่ นี่มันออกแตกได้วะ
นี่ครับ เดี๋ยวรอข่าก่อนนะปิ้งปลาหมอ อะไรไอ้นูนหูอะไรแก้ว
ปลาหมอปิ้ง เดี๋ยวให้กูกินข้าวก็
เป็นไงเนาะ กินเป็นไง
ได้ครับได้ครับ นี่ Champ Channel ครับ
เหม็นหืน
นี่ ผมไอ้แกงข้าวนะครับ
โอ้โห นี่มันภูเขาไฟฟูจินี่หว่า
ของจริงครับ
นมฝาไฟฟูจิอันนี้อะไรเนี่ย เอว
พวกเขาไอ้กินไอ้ต้นน้ำครับแต่ปลาแปะหัวเลย
นี่ครับ ปลาดุกย่างปลาหมอ โอ้โหเยอะแยะ นี่ครับชีวิต บ้านทุ่งครับอ้าวไอ้หนูคนเล็กกูไปนู่นแล้วไม่กินข้าวอ่ะ
เลี้ยงไว้
ไม่ได้เมา
<laughs> เอวมาดิ
เอาเลยเอาเลยกินเลย
นี่ครับ
ฮอทดอกน้ำปลา มีที่ไหน
กรอบไม่พอเค็มอีกครับ
ห นังกรอบใส่น้ำปลา
นี่
หมับเขาให้ครับข้างหลัง
อันนี้ลูกทุ่งครับลูกทุ่งเลย
นี่ครับ
เดี๋ยวสักพักจะสติงอะ
นี่กินข้าวกันครับ
ผมไปอะไรไปดักอ่ะ
ดักรอบพี่เอว
ดักรอบอีก
บอยอร่อยป่ะ
เดี๋ยวเลย
นี่ ดิบๆเลยครับ ใหม่ๆน้ำเยอะนะครับตอนนี้เขาวิทย์ใส่นาแห้งหมดแล้วครับไหน โอ้ยตัวสวย น้ำแห้งแล้วนะครับ
กักด่างไงกักตอนน้ำแห้ง
ก็ตอนแรกมันเยอะ นี่ครับ ดูคนครับ นี่ หากินกันครับหากับข้าว ได้มาก็ขายได้น้อยก็กินครับผม นี่ครับ สารพัดครับ ได้เปล่าน้าอุ้มได้ไหมครับ
ตัวครับ
สองตัวกินข้าวยังหมดไปกินปลา คนเยอะครับ ไหน ไหนไหนดูหน่อยครับ
ยกยอครับยกยอ
โอ้โห
รีบไปทำแล้ว
โอ้โหปลาซิวปลากระดีมีปลานิลด้วยนี่อีกถุงนึง
มีถุงนึง
โอ้โห
ไปเลยทำก่อนเลย
คนเพียบเลยครับ
ข้าวเหลือไปแล้วทำหมด
เฮ้ย ไอ้หนูกี่ตัวนะ
โอ้พอได้เหมือนกันเลย <laughs> พอนี้พอได้นะวันนี้ตัวใหญ่ยิ่งนะจริงนะ
โอ้โห จับปลาสองมือครับเอา ลมโชว์ซะงั้นแหละ
พูดเหี้ยปูนี่เหี้ยไอ้ปูจังไร
ผมหนีบที่อื่นบอกว่าเลย
คนเยอะจริงๆครับ สนุกกันเลยวันนี้
เก็บตังค์ไหมพี่เก็บตังค์ได้ไหมคนละ20 20
ทำอะไรวะเก็บค่าอะไร
เก็บค่าเลยเนี่ยเขาลงมาจับปลาสะเรา
นี่
ทีแรกห่วงนะครับในนี้ไม่ห่วงแล้วเลิกห่วง ไม่ห่วงแล้ว
ทำไมไม่ห่วงครับ
ไม่ห่วง หมดแล้วครับห่วงไม่ทันหมด เนี่ยก็ห่วงเนี่ย
นี่เองมึงใจกู
ก็ ผลงานรวมนะครับวันนี้ นี่ครับ ปลาช่อนนะครับ อันนี้ก็เป็น ปลาหมอปลานิลนะครับ ก็ได้พอแบ่งกันกินครับผม ก็ฝากติดตามช่องเลยนะครับ Champ Channel วิชากินนะครับ ช่องนี้มีผลงานแน่นอนครับผม พอได้ครับ